โรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเกิดจากการขยายเซลล์ผิวที่ผิดปกติครับ ซึ่งต้นเหตุของปัญหานั้นก็คือระบบเลือดกับระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอย่างผิดปกติทำให้การขยายของเซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยมีปัญหาครับ อันนี้ไม่ใช่โรคติดต่อนะ แต่มันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดปกติเอง เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นอาการโรคนี้นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติตามธรรมชาติของเขากลับมาเป็นระบบที่ช่วยดูแลสุขภาพของเราตามที่ธรรมชาติได้สรรสร้างเอาไว้ ถ้าเกิดระบบภูมิคุ้มกันของเราดี ระบบเลือดของเราดี เดี๋ยวสะเก็ดเงินก็จะมีอาการที่ดีกว่าปัจจุบันนะครับ ไอสิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยมันคือปลายทางปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเพื่อนใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วอาการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยมันเกิดจากอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือร่างกายของเราเริ่มไม่สมดุลเริ่มไม่สมบูรณ์เริ่มมีปัญหาความเสื่อม อาจจะเกิดจากสารพิษในร่างกายเยอะเกินไป พฤติกรรมการใช้ชีวิตอายุขัยที่เพิ่มมากขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ถึงแม้ว่าอาการที่เพื่อนๆเป็นจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆถึงตาย แต่มันส่งผลกระทบกับชีวิตเพื่อนๆเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยอมรับของผู้คนในสังคม อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผู้คนในสังคมให้โอกาสกับคนที่เขารู้สึกว่าดูดีเสมอ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูดี เพื่อนๆจะได้โอกาสจากคนรอบข้างมากมายกว่าที่เป็นอยู่ นี่แหละคือปัญหาที่เพื่อนๆสูญเสียไป นอกจากนี้นะฮะอาการที่เพื่อนๆเป็นนะฮะมันเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบ่งบอกแล้วว่าร่างกายข้างในเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะ มันเกิดมีปัญหานะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปล่อยเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆ อาการมีปัญหาความเสื่อมในร่างกายของเราอาจจะขยายตัวกลับกลายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตได้ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเจ็บป่วยเร็วกว่าคนอื่น เพื่อนๆจะต้องหยุดอาการนี้ให้ไวที่สุดครับ และเพื่อนๆจะได้โอกาสดีๆกลับมา การยอมรับของผู้คนในสังคม และลดความเสี่ยงในด้านของการจะกลับกลายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตได้ เป็นอีกหนึ่งทางเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆคนครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่ผมให้คำปรึกษาไปเนี่ย ก็พบว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากหายครับ แล้วเขาก็เคยผ่านการทดลอง ไม่ว่าจะใช้อันนั้นกินอันนู้นดื่มอันนี้ อันไหนที่เขาว่าดีไปหมดครับ ลองทุกวิถีทาง แต่มันก็ไม่ได้ผลดี อาการอาจจะทรงๆครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลง เนิ่นนานมาหลายปีครับ ปล่อยมาเป็นระยะเวลาที่นานขึ้น อาการก็ยังคงทรงๆอยู่ เขาอยากจะหายครับ ไม่ใช่อาการทรงไม่เพิ่มและไม่ลดแบบนี้ แทบจะทุกคนลองมาหลายขนาดแล้วครับ จนวันนี้มาลองขนานผมฮะ แล้วเขาบอกว่าขอเป็นการลองครั้งสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็การันตีไปเลยว่าถ้าพี่มีวินัย ถ้าพี่ต่อเนื่องมากพอ พี่จะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่างแน่นอน แต่พี่ต้องมีวินัยกับผมนะ และบางคนบอกว่า เอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะอาการดีขึ้นล่ะ อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ มันอยู่ที่สภาพโรค มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิต มันอยู่ที่ สภาพร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆแต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีวินัยและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องมากพอนะเพื่อนๆจะรู้สึกดีด้วยตัวของเพื่อนเองแต่เอาจริงๆนะลูกค้าแต่ละคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาก็กังวลครับว่าเฮ้ยสมุนไพรที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่ามันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจริงไหมผมจะพูดโอเวอร์ไปไหมมันจะคุ้มไหมราคามันจะแพงหรือเปล่าแล้วผลที่ได้มันจะเหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจลองดูครับลองใช้อยู่เป็นประจำอย่างมีวินัยมีข้อสงสัยก็สอบถามผมอยู่ตลอดเวลาบางทีผมก็จะทักทายไปหาเขาครับว่าเป็นไงบ้างครับพี่กินยาหรือยังเป็นอย่างไรบ้างซึ่งแต่ละคนเขาก็จะรับประทานสูตรของผมเนี่ยพร้อมกับยาประจำตัวของเขาเลยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขับล้างสารพิษช่วงกระทุ้งพิษช่วงบำรุงช่วงปรับสภาพสมดุลในร่างกายไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเขายังคงต่อเนื่องและมีวินัยอย่างต่อเนื่องครับและลูกค้าของผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีนะอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ว่าเขารู้สึกดีหลังจากนั้นเขาก็มีการบริโภคอย่างต่อเนื่องครับโดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าให้ซื้อหรือบังคับให้เขาซื้อนะเขาขอกลับมาบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองเลยถ้าเกิดมันไม่ดีถ้าเกิดเขาใช้แล้วไม่เห็นผลถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเขาคงไม่กลับมาซื้อซ้ำหรอกจริงไหมยกตัวอย่างเห็นผู้คนเหล่านี้ไหมครับเห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแค่ซื้อขวดเล็กๆหรือว่าชุดทดลองไปแล้วมันจะอาการดีขึ้นอย่างนี้เขาต้องมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องแล้วลองดูสิครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปไหมล่ะสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะเพื่อนๆอยากจะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมไหมล่ะถ้าผมวางขายสุขภาพดีเนี่ยเพื่อนๆจะจ่ายในราคาเท่าไหร่ครับถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามันประมาณค่าไม่ได้เลยการที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยทำให้เราอายุยืนขึ้นได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้ทำความดีให้กับสังคมและครอบครัวมากขึ้นได้ท่องเที่ยวกับครอบครัวได้มีความสุขกับคนที่เรารักมากขึ้นนี่คือโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับครับหลังจากที่เพื่อนๆมีสุขภาพดีมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้วถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะฮะดูคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบคลิปแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่าผมอ่ะมีหน้าที่คือมาบอกเล่าว่าโลกใบนี้เนี่ยมีทางเลือกที่เป็นทางรอดแบบนี้ด้วยส่วนการตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนๆเองเพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนๆครับแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับทางรอดที่ผมได้พบเจอมาและได้บอกเล่าให้กับครอบครัวคนที่ผมรักแล้วลูกค้าที่เข้ามาทักมาทายกับผมเหมือนเช่นเพื่อนๆนี่แหละครับเอาล่ะสำหรับสมุนไพรในเครือของจอห์นคอยที่ผมคัดสรรว่าเพื่อนๆสมควรที่จะรับประทานเป็นสิ่งแรกๆเพื่อพิชิตอาการที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทำให้สุขภาพของเพื่อนแข็งแรงมากขึ้นตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับนั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงครับที่ผมแนะนำก็เพราะว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของจอห์นคอยเลยอยู่คู่กับจอห์นคอยมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแล้วก็ยอดขายเนี่ยโอ้โหเป็นล้านขวดทุกปีเลยนะครับ ซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยพัฒนามาจากราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สามหน้าที่ด้วยกันนั่นก็คือขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์และปรับสมดุลเซลล์ให้กับร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอาการที่ท่านเป็นเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากอวัยวะหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลมันเกิดความเสื่อมตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นตัวเริ่มแรกเลยที่เหมาะมากๆนั่นก็คือโหย่งเหิงนี่แหละครับซึ่งโหย่งเหิงเองเนี่ยจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้องเก้าระบบของร่างกายนะฮะอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยเนาะเพราะแต่ละส่วนของระบบมันยึดโยงกันหมดครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียแล้วมันจะไม่คาบเกี่ยวกับตัวอื่นนะครับมันคาบเกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้นพอเวลาเราอยากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องแข็งแรงทั้งระบบแถมยังช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งตำรับตำรายาสูตรสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะครับได้คัดสรรยาสมุนไพรเลื่องชื่อที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศจีนในต่างประเทศและทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นตังถังเช่าตังกุยเต็กยงเกากี้ซึงจ่อยิงหวยงูฉิกปักตำเสี้ยมแปะตุกบักกวยกำเฉาเน็กกุ้ยโปยกักห่วงห่วงเง็กเต็กโอจอเทียนตงชิงป่วยชวงเกียงแปะเจียกเกี้ยอ้วใจโอแบะตงอุ้ยเหล่งเชียงหนึ่งเต่งจี้จีชงยงเสกตี้เก๊กควยชวงเกียงห่วงห่วงหลักห้างเห็ดลินเจอและปักกี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสรรพคุณได้ใน Google ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอตรงนี้ของผมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโดยสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเราได้นำมาจากแหล่งกำเนิดเลยนะครับที่ประเทศจีนอันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าท่านประธานได้ไปคัดสรรเองกับมือนะครับคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับโรงงานที่ผลิตยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยชื่อว่าบริษัทเจริญโอสถครับเป็นบริษัทแม่ของ Join Coin Corporation ด้วยการผลิตที่ครบสูตรของยาสูตรตำรับเดิมนะครับทั้งสิบห้ายาร้อนหกยาอุ่นและเก้ายาเย็นผสมผสานกันอย่างลงตัวโดยสมุนไพรเหล่านี้นะครับทั้งสามสิบกว่าชนิดเนี่ยเราได้ทำการหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นานถึงสามเดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดึงสรรพคุณดึงส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับและโรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี กระทรวงสาธารณสุขได้มาตรวจทุกๆหกเดือนนะครับเพื่อมาหาสารพิษสารเคมีสารสเตียรอยด์สารหนูต่างๆผลปรากฏว่าไม่พบสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้เห็นไหมฮะว่า จี เอ็ม พี ระดับอาเซียนเลยนะทำให้เราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยาครับที่ จี แปดสองแปดทับหกศูนย์ ด้วยกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีการ คิว ซี ด้วยท่านประธานเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชกรรมแผนโบราณโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นยาสูตรนี้เนี่ยเป็นยาที่ผลิตมาจากผู้เชี่ยวชาญได้รับการ คิว ซี จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะฮะสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันหรือยาประจำตัวของเราได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดเรากินคู่กันเนี่ยมันจะทำให้การออกฤทธิ์ของยาประจำตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับเพราะโหย่งเหิงจะช่วยบำรุงร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้นมีกำลังวังชาที่มากขึ้นพอร่างกายเรามีกำลังเนี่ยมันไม่เพียงแค่เดินเหินได้สะดวกนะครับแต่ ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะมีกำลังไปด้วยในด้านของการรับยากินยาช่วยเสริมทำให้ยาประจำตัวของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นจึงไม่แปลกเลยครับที่ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยมีผู้คนมากมายครับที่ใช้แล้วเห็นผลจริงตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าหายนะครับเพราะผมไม่ใช่แพทย์ผมไม่ใช่เภสัชแต่ผมพูดตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากรีวิวต่างๆที่เขาส่งมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นอาการที่เพื่อนๆเป็นหรืออาการอื่นๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไม่ใช่ยารักษาโรคใดรักษาโรคหนึ่งนะครับแต่เป็นการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายเพิ่มสมดุลในร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อทุกๆระบบในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นเราก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บยังไงล่ะครับซึ่งโรคภัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่อนแอยงเหิงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็เลยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอย่างเช่นในภาพนี่เองนะครับเด็กคนแก่กินได้หมดครับคุณหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่มีบุตรยากมันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปดูในเว็บไซต์ BurinOnline.net ได้เลยผมได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปชมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยโหย่งเหิงที่ฉันซื้อมาเนี่ยของแท้หรือเปล่าของจริงไหมผมไม่ตอบนะฮะไม่ขอแสดงความคิดเห็นด้านนี้ให้เพื่อนๆไปถามคนที่เพื่อนๆไปซื้อมาว่าของแท้หรือเปล่าสำหรับตัวผมนะฮะข้อสังเกตง่ายๆเลยนั่นก็คือของปลอมมักจะขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทจำหน่ายแน่นอนอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น iPhone ของแท้กับ iPhone ของปลอมอันไหนถูกกว่ากันล่ะ iPhone ของปลอมถูกกว่าอยู่แล้วครับแต่คนขายก็บอกว่า iPhone แท้อย่างนี้เป็นต้นตัวที่สองครับของแท้เขาต้องกล้าโชว์รหัสครับคือในกล่องเนี่ยจะมีรหัสประจำตัวของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงทุกขวดนะครับไม่ใช่ว่าเอาแบบระวังแตกไปติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองแกะสติกเกอร์ดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรหัสหรือเปล่าถ้าไม่มีรหัสเพื่อนๆน่าจะพิจารณาได้เองนะฮะว่าของแท้หรือของปลอมแต่ตรงนี้ผมไม่ขอตอบคำถามใดๆของเพื่อนๆนะครับไม่อยากจะทะเลาะกับความคิดเห็นของใครนะครับแต่ว่าจอห์นคอยเนี่ยเคยประกาศออกมาแล้วครับเห็นไหมมีประกาศของจอห์นคอยซึ่งเป็นเจ้าของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเขาบอกว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมีการกำหนดราคาไว้อย่างชัดเจนบรรจุภัณฑ์เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสนในราคาหากพบว่ามีการจำหน่ายที่ต่ำกว่าราคาขายที่บริษัทกำหนดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้บริโภคอาจได้รับยาไม่ได้มาตรฐานเสื่อมคุณภาพปลอมหรืออาจจะไม่ได้ออกจากโรงงานโดยตรงบางทีเขาอาจจะเอาของแท้มาครับแต่เป็นยาหมดอายุเพื่อนๆกล้ากินไหมล่ะยาหมดอายุตัวผมเองอะผมไม่กล้าหรอกครับและอีกอย่างหนึ่งนะการซื้อของปลอมนอกจากที่เราจะเสี่ยงต่อชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังเสียโอกาสอะไรอีกมากมายเลยคนที่เขาขายเขาเอาผลประโยชน์เอาสิทธิพิเศษของเพื่อนเนี่ยไปอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเจอยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนดอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของปลอมผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้ตามเอกสารที่ผมได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้ตัวที่สองครับถ้าเกิดเป็นสมุนไพรของแท้เนี่ยจะต้องกล้าโชว์รหัสครับเห็นเพื่อนๆเห็นรหัสตรงนี้ไหม นี่ครับผมจะมีรหัสอยู่ข้างกล่อง ถ้าเกิดเขากล้าโชว์แสดงว่าตัวนั้นของแท้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าโชว์ อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปลอม บางคนเนี่ยเอากล่องไปกรีดครับ ถ้าเกิดเขาจริงใจแล้วขายสินค้าที่ถูกต้องจริงๆ เขาจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเอาเอกสารมาปิด เอาสติ๊กเกอร์มาแปะทับ หรือจะต้องกรีดออกไป แสดงว่าเขาไม่กล้าโชว์ เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองแล้วกันครับว่าคนที่ไม่กล้าโชว์รหัสแบบนี้เนี่ยจะของแท้หรือของปลอมล่ะ ส่วนถ้าเป็นขวดเล็กนะครับ ขวดเล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี ตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม บริษัทเขาไม่ทำรหัสมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจซื้อในเว็บไซต์ของผมนะฮะ พบว่าเป็นของปลอม ผมยินดีคืนเงินให้แล้วโป๊ไปอีกหนึ่งเท่า เพราะผมมั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากผมเป็นของแท้แน่นอนจากบริษัท Join Coin Corporation แต่อย่างไรก็ตามครับ อาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าไม่ควรที่จะกินแบบน้ำในเดือนแรก ผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรับประทานเป็นแบบแคปซูลแทนครับ เพราะว่าเจ้าตัวแบบน้ำเนี่ยมีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ซึ่งแอลกอฮอล์บริสุทธิ์อาจจะทำให้ร่างกายของเพื่อนที่เกิดอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยอาการกำเริบมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆกินแบบเม็ดไปก่อน ให้ร่างกายได้มีโอกาสได้ปรับตัวให้ฟื้นตัวให้แข็งแรงก่อน แล้วค่อยกินแบบน้ำในเดือนที่สามเดือนที่สี่ซึ่งโหย่งเหิงแบบเม็ดเนี่ยเราเรียกว่าโยงหมิงครับเจ้าตัวโยงหมิงเนี่ยเราได้นำยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยมาสกัดเย็นครับมาสเปรย์ไดเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ในโหย่งเหิงเนี่ยก็จะถูกระเหยออกไปครับมันเป็นผงโดยผงนี้นะครับเรายังผสมถั่งเช่าสีทองเห็ดหลินจือตังกุยโสมเก๋ากี้และสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ในด้านของการเผาผลาญไขมันส่วนเกินอีกด้วยในเดือนสองเดือนแรกผมอยากจะให้เพื่อนๆรับประทานเจ้าตัวโหย่งหมิงไปก่อนเพื่อให้ร่างกายได้แข็งแรงมากขึ้นพอร่างกายเริ่มแข็งแรงเข้าสู่เดือนที่สามเดือนที่สี่เพื่อนๆจะเลือกว่าจะเป็นโหย่งเหิงก็ได้หรือโหย่งหมิงก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงละเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วโหย่งเหิงกับโหย่งหมิงต่างกันยังไงโหย่งเหิงเนี่ยเป็นแบบน้ำเพราะฉะนั้นดูดซึมได้ดีกว่าโหย่งหมิงเป็นแบบเม็ดแคปซูลเพราะฉะนั้นพกพาสะดวกกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับประทานโหย่งหมิงให้ได้การดูดซึมเทียบเท่ากับยาน้ำนะผมมีเทคนิคนอกรอบแล้วกันนะครับสำหรับสรรพคุณสองตัวนี้เหมือนกันเลยครับโหย่งหมิงเนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่ามีสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาอีกหกชนิดอันนี้คือความโดดเด่นสำหรับผงสมุนไพรโหย่งเหิงที่เราเรียกว่าโหย่งหมิงเนี่ยห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ตรวจสอบค่า โอ แลก สกอร์ หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับอันนี้มีสูงถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ โอ แลก สกอร์ เลยนะจริงๆอ่ะร่างกายคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระขั้นต่ำนะ สามถึงสี่พัน ต่อวันแต่อันนี้ครับสูงถึง สองแสน เลยเพราะฉะนั้นเราจะห่างไกลจากโรคที่เป็นโรคแห่งความเสื่อมซึ่งอาการที่เพื่อนเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้ครับเป็นพี่น้องกันสรรพคุณเหมือนกันสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับถามว่ากินโหย่งหมิงได้ไหมรับประทานได้เพราะแคปซูลโหย่งหมิงที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย นี่คือเจลาตินที่ทำมาจากปลาครับ ไม่ใช่หนังหมู เพราะฉะนั้นแคปซูลของหยงหมิงได้ขึ้นทะเบียนฮาลาลเรียบร้อยแล้ว และสีเขียวๆนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะ แต่มันคือคลอโรฟิลล์เพื่อนๆสามารถที่รับประทานได้ รับประทานเม็ดนี้ อันที่หนึ่งคือได้ผงหยงเหิงไป อันที่สองได้เจลาตินที่ทำมาจากปลาบำรุงผิวครับ และอย่างที่สามครับได้คลอโรฟิลล์ที่เป็นสีเขียวๆเพื่อขับล้างสารพิษด้วย กินเม็ดเดียวได้ถึงสามอย่าง สุดยอดไหมล่ะครับสำหรับสมุนไพรหรืออาหารเสริมตัวอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรับประทานเพื่อประกอบควบคู่กับการรับประทานโหย่งเหิงหรือหยงหมิงของเพื่อนๆเนี่ยแล้วเหมาะสำหรับการดูแลร่างกายของเพื่อนในอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่มากที่สุดนะครับตัวแรกเลยครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นเจ้าตัวน้ำมันงาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนำให้รับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงเลยนะครับเพราะเขามีสารเซซามินยังมีโอเมก้าสาม หกวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน อี และอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเจ้าตัวน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยพอเรารับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรได้ดีมากขึ้นทั้งในเรื่องของบำรุงระบบกระดูกครับบำรุงระบบสมองช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระลดการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายและยังช่วยขับล้างไขมันในกระแสเลือดได้ดีอีกด้วยยังไม่พอนะยังช่วยกระตุ้นทำให้โหย่งเหิงหรือหยงหมิงเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้คือคู่พระนางเลยคือไปไหนต้องไปด้วยกันครับผมก็เลยแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นนี่แหละเหมาะมากๆเลยที่จะกินควบคู่กับงาดำสกัดเย็นตัวต่อมาครับคอดาแคนและคาลินก้าครับเจ้าตัวคอดาแคนหรือคาลินก้าเนี่ยเป็นเครือเดียวกันนั่นก็คือมีส่วนผสมของพลูคาวหรือคาวตองครับเจ้าตัวพลูคาวหรือคาวตองจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคของเราให้แข็งแรงมากขึ้นช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สร้าง เอ็น เค เซลล์หรือเซลล์ที่เอาไว้ดักจับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆยกตัวอย่างเช่นไวรัสแบคทีเรียสารอนุมูลอิสระต่างๆสารก่อมะเร็งเซลล์เนื้อร้ายต่างๆเจ้าตัวนี้คือจัดการเรียบร้อยเลยก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือมีแบบเม็ดกับแบบน้ำแบบเม็ดเนี่ยนั่นก็คือคอดาแคนแบบน้ำคือคาลินกาเจ้าตัวนี้ไม่ต้องกินทุกเดือนนะฮะกินหนึ่งเดือนเว้นไปสามเดือนได้จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราใครที่มีอาการภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันกำลังน้อยกำลังบกพร่องกำลังแย่ทานพลูคาวหรือคาวตองนี่แหละคือตอบโจทย์มากที่สุดนะครับซึ่งคอดาแคนกับคาลินกาได้นำสรรพคุณตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆอย่างเข้มข้นแล้วตัวต่อมาครับนะโมสูตรหนึ่งเจ้าตัวนะโมสูตรหนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับคนไทยหรือคนเอเชียมากๆเลยนะครับเพราะว่าสูตรของเขามาจากราชสำนักพุกามประเทศครับก็คือแถบสุวรรณภูมิบ้านเรานี่แหละตกทอดมาจากหมอยาพื้นบ้านเมื่อร้อยปีก่อนแล้วก็ได้เป็นหมอยาในราชสำนักเราได้ใช้สมุนไพรทั้งสมุนไพรเมืองเหนือสมุนไพรพุกามประเทศและสมุนไพรไทยเนี่ยรวมกันอย่างลงตัว ยกตัวอย่างเช่นสมอไทยเห็ดลิ้นจือชะเอมปัญจขันธ์หรือเจียวกุ้หลานและเราก็ยังผสมวิตามินแบบคนรุ่นใหม่ด้วยนั่นคือวิตามิน บี เบต้ากลูแคน แถมยังมีสมุนไพรไทยอย่างเช่นตัวขมิ้นข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้อีกด้วย อันนี้เหมาะในด้านของการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงซะอีกนะซึ่งตรงนี้สูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีสารต้านอนุมูลอิสระน้อย รับประทานน้ำโมเถอะครับ จะสุดยอดมากๆ ที่สำคัญกว่านั้นนะ นะโมเนี่ยมีรสร้อนครับ พอเรากินเข้าไปมันจะร้อนเผาตรงคอ การร้อนเผาตรงคอเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่ตกติดอยู่ในลำคอของเราได้อีกด้วย ตัวต่อมาครับ ดี พี ถั่งเช่า เจ้าตัว ดี พี ถั่งเช่าเนี่ยมีถั่งเช่าสูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมด้วยกันนะ โอ้โห สูงมากๆเลยนะ สามารถที่จะเพิ่มเสริมพลังให้กับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงหรือหยงหมิงได้เลยทันที นอกจากถั่งเช่าแล้วนะครับ เรายังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ใบแปะก๊วย เห็ดหลินจือ แล้วก็วิตามินซีอีกด้วย ก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ช่วยปรับสมดุลในระบบเลือด บำรุงเลือด ชะล้างสารพิษที่อยู่ในเลือดครับ ยกตัวอย่างเช่นสารพิษต่างๆ สารเคมี หรือว่าจะเป็นน้ำตาลส่วนเกิน ทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้น เลือดลมไหลเวียนดี และรู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ สำหรับใครที่อยากจะกินโหย่งเหิงด้วย แล้วก็สมุนไพรที่เสริมทัพของโหย่งเหิง แต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยาก ไม่อยากจะซื้อเยอะ อยากจะซื้อทีเดียวแบบเอาแบบ all in one ได้เลยไหม มีครับผม นั่นก็คือหยงไท่นั่นเอง เจ้าตัวหยงไท่เนี่ยคือ all in one ของโหย่งเหิงเลยครับ เราใช้ผงโหย่งเหิงแบบสกัดเย็น เปรียบเสมือนโหย่งหมิงนะครับ แล้วเรายังผสมกับสมุนไพรต่างๆครับ อย่างเช่น ผงมะรุม เกากี้ คูคาว หรือคาวตอง โสม ถั่งเช่าสีทอง ปักตังเซียม ฟักข้าว เห็ดหลินจือ วิตามินในผักผลไม้สีแดง แล้ววิตามินในผักผลไม้สีเหลือง แถมยังมีน้ำมันรำข้าว น้ำมันงาดำ น้ำมันถั่วดาวอินคา น้ำมันกระเทียม และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นนี่คือ all in one สำหรับใครที่ไม่อยากจะกินหลายตัวมันแบบเยอะมากเลย เอาตัวนี้ได้เลยครับ all in one เลย ซึ่งเจ้าตัวหยงไทยเนี่ยเราทำในรูปแบบของ softgel ครับทำให้ดูดซึมง่าย รับประทานสะดวกครับ และพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลย นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสมุนไพรและอาหารเสริมที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพเพื่อนๆ ให้พิชิตโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกชิ้นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพราะผมลองมากับตัว ผมกินเองทุกตัว ตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนำตัวไหนที่ผมไม่ได้นำเสนอ แสดงว่าผมยังไม่เคยลอง ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ผมยังไม่เคยลอง เจ้าตัวเหล่านี้คือสิ่งที่ผมลองทั้งหมด แล้วคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสำหรับตัวเพื่อนๆมากที่สุดสำหรับตัวเพื่อนๆเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณฉันยังไม่มีมากพอ ฉันอยากจะดูแลสุขภาพนะ แต่งบประมาณฉันมีจำกัดก็ค่อยมาคุยกับผมก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครับ สุขภาพดีของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่ครับ การที่เพื่อนๆจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิม เพื่อนๆจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆลองมากี่ขนาดแล้วครับ สูญเสียเงินไปเท่าไหร่ ลองขนาดนี้สักตั้งหนึ่ง อย่างตั้งใจ อย่างจริงจัง และอย่างมีวินัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภายในหนึ่งเดือนนี้จะรับประทานอย่างต่อเนื่อง และเพื่อนๆจะเห็นผลดี ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยร้อยละแปดสิ สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับประทานไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำถ้าของไม่ดีจริงเขาจะกลับมาซื้อซ้ำทำไมจริงไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆเห็นว่าสุขภาพเพื่อนๆหรือการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นของเพื่อนๆเองเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจครับการตัดสินใจของเพื่อนไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงเลยเพราะผมไม่ได้ค้ากำไรเลยฮะราคาบริษัทขายเท่าไหร่ผมก็ขายให้เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนั่นคือสุขภาพดีของตัวเพื่อนๆเองผมไม่ได้ป่วยไปกับเพื่อนๆนะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นณวันนี้หรือจะปล่อยไปจนถลำลึกจนไม่สามารถกลับลำกลับหลังได้ถ้าถึงวันนั้นถ้าถึงระยะสุดท้ายจริงๆไม่มียาตัวไหนครับที่จะเอาชนะพญามัจจุราชได้และทีนี้ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มันก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อนได้นะฮะอย่าชะล่าใจกับสุขภาพเพราะการที่เรามีสุขภาพไม่ดีหรือย่ำแย่เกินไปมันคือการป่วยหนักแล้วมีโอกาสมากๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะใช้ชีวิตในฝันได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่ครับร่างกายเป็นของเพื่อนๆการตัดสินใจเป็นของเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่ารอช้าที่จะทักเข้ามาคุยและวางแผนพูดคุยการดูแลสุขภาพตัวเองกับผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสินค้าดีๆของจอห์นคอยและตัวผมเองจะมีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ